ขอนอบน้อมแด่ พระรัตนตรัย แล้วก็ขอถวายความเคารพพระครูศรีปิยวนาภิรมย์พระมหาธงชัยธรรมธารีผู้เป็นประธานสงฆ์และเจ้าอาวาส วัดป่านาโพ ขอ โอกาสพระเถรานุเถระ ทุกท่านจะขอเจริญพรญาติโยมทุกคนที่มานั่งอยู่ในที่นี้ วันนี้ก่อนที่อาตมาจะได้ ปรารภ ธรรมตามที่หัวข้อที่ได้กำหนดไว้ ขอแจ้ง เรื่องอาพาธของ หลวงปู่มหาไหลก่อน นะบางคนอาจจะรู้แล้วบางคนอาจจะยังไม่รู้ และข่าวมาล่าสุดเมื่อประมาณ เที่ยง นี่คือล่าสุดนะ ย้อนกลับไปก่อนว่าเมื่อวาน จริงๆหลวงปู่ป่วยมาตั้งแต่ก่อนวันพระที่แล้วแล้วท่านก็ไปแอดมิทที่โรงพยาบาลนาเชือก ด้วยอาการ หายใจไม่อิ่มแล้วก็ ท่านปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวทั้งตัวเลยนะ แต่เนื่องจากว่า หลวงปู่ท่านเป็นพระกรรมฐานซึ่งพวกเราก็ทราบกันดีว่าท่าน เป็นสายกรรมฐานเนาะ ชื่อท่านก็ ลงท้ายด้วยวิปัสสนาเนาะ คราวนี้ ทำไมอาตมาถึงเห็นชัดเจนตอนนั้นเพราะว่า หลวงปู่ปากท่านบอกว่า แล้วเราถามหลวงปู่ว่าหลวงปู่เป็นยังไงบ้างท่านบอกว่าท่านปวด แต่คำว่าปวดเหมือนคนพูดเฉยๆว่าปวด แต่เป็นพวกเราเนี่ยเวลาปวดมันจะต้อง ตัวบิดหน้าหยิกเหยเกแล้วใช่ไหมแต่ท่านก็หน้าเฉยๆนะว่าปวด แต่ว่าถ้าใครฟังเฉยๆไม่ได้สังเกตก็จะว่าคงไม่ปวดเยอะหรอก แต่อาตมามองเข้าไปในดวงตาของท่านนะ ตาท่านก็ ปิ่ม มีน้ำคออยู่นะหมายถึงว่าท่านกั้น ท่าน สกัดกั้นความปวดไว้ ถ้าเป็นพวกเราจะทน ขนาดนั้นอาจจะไม่ได้ เนาะอาตมาก็เลยคิดว่าโอ้ท่านคงจะปวดมากจริงๆแล้วคราวนี้ก็เข้าโรงพยาบาลนาเชือกแล้วก็ออกมาได้ประมาณ3วัน พอดีเมื่อวาน วันที่16โยมที่ ดูแล หลวงปู่เนาะที่นำกฐินมาทอดที่วัดป่าหนองคูอยู่ทุกปีทุกปีเนี่ย ก็มีความเป็นห่วงหลวงปู่ ก็ได้ติดต่อถามมาว่าหลวงปู่เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะหาท่านพระเลขาเนาะหลวงพี่ดิวก็รายงานไปก็บอกไป ก็ เป็นความที่ ไม่ ทางนู้นเขาก็ไม่ไว้วางใจแล้วเขาก็เป็นห่วงเนาะเขาก็เลยสั่งรถ ไอ้พยาบาลมาจากโรงพยาบาลกรุงเทพที่ขอนแก่นนะ ให้มารับหลวงปู่ไปกรุงเทพ หลวงปู่ก็ยอมไปแต่ว่าถ้าคนอื่นบอกให้ไปท่านไม่ไปนะ บอกให้ไปโรงพยาบาลท่านไม่ยอมไป ไปโรงพยาบาลนาเชือกก็ยังไม่หายดีท่านก็จะอยากกลับมามันไม่มีใครขืนท่านได้นะคราวนี้อธิโยมก็เป็นคนที่ดูแลหลวงปู่มา เขาบอกมาหลวงปู่ก็เกรงใจเนาะ ก็ยอมเสร็จแล้วรถมารับเมื่อประมาณเที่ยงวันของเมื่อวาน แล้วก็ หลวงปู่ก็เดินทางไปถึงกรุงเทพ ตอนเย็นเมื่อวานนี้โดยไปพักอยู่ที่ โรงพยาบาล BNH อยู่แถวคอนแวนต์เนาะแถวสาทร ตอนนั้นหลวงพี่ดิวแจ้งว่า หลวงปู่มาถึงโรงพยาบาลมีอาการเหนื่อย ปวดทั้งร่างกายแต่ยังพูดจาชัดเจน รู้สึกตัวดีความดันปกติไม่มีไข้ เบื้องต้นมีการตรวจเลือดเอ็กซเรย์ใส่สายสวนปัสสาวะเพราะท่านปัสสาวะไม่ออก นะ แล้วหมอให้ถ้าคนเคยเป็นต่อมลูกหมากโตเป็นอะไรอย่างเงี้ยปัสสาวะไม่ออกเนี่ยอาจจะรู้ผลรู้สึกดีเนาะว่ามันตอนปัสสาวะไม่ออกเป็นรู้สึกยังไง ท่านหมอก็ให้หลวงปู่พักที่ห้อง ICU เพื่อประเมินอาการอย่างใกล้ชิดเพราะร่างกายขับปัสสาวะเองไม่ได้น่าจะได้ย้ายจากห้อง ICU ขึ้นมาพักห้องพิเศษได้ในวันนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดปกติ อันนี้คือเมื่อวาน พอวันนี้ตอนเที่ยง อาตมาไลน์ไปถามหลวงพี่ดิวซึ่งเป็นพระเลขาบอกว่าหลวงปู่ฉันอาหารได้ไหม หลวงพี่ดิวตอบมาว่าไม่ครับคือหลวงปู่ฉันไม่ได้ มีอาการไตวาย กล้ามเนื้อสลาย น่าจะ ICU หลายวัน กำลังรอหมอหัวใจประเมิน จะเพิ่ม น้ำเพื่อขับของเสียอันนี้รายละเอียดดีเทลเนี่ยต้องให้พระอาจารย์หมอท่านเป็นคนอธิบายทีหลัง <laughs> อาตมาก็ไม่ค่อยรู้ นะ อันนี้ก็แจ้งให้ ญาติธรรมญาติโยม ผู้ที่รู้สึกเป็นห่วง หลวงปู่ก็ได้รับทราบถึงความคืบหน้า ซึ่งคืนนี้ หลวงพี่ดิวอาจจะไลน์มา แจ้งอีกทีหนึ่งนะแล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะได้แจ้งทางญาติโยมที่ปฏิบัติธรรมที่วัดป่าหนองคูเพื่อทราบนะ คราวนี้ อันนี้อาตมาก็ฆ่าเวลาไปได้11นาทีแล้วนะ คราวนี้ <laughs> เหลืออีก9นาทีใช่ไหมครับอาจารย์ เพราะว่าจริงๆแล้วพระอาจารย์หมอท่านก็พูดไป ค่อนข้างจะครบแล้วเนาะ นี่อาตมาก็ จะแบ่งปัน ในมุมมองของตัวเอง คำว่าคบคนเช่นใดเป็นมิตรและสมคบคนเช่นใด เขาก็เป็นคนเช่นนั้นเพราะการอยู่ร่วมกันย่อมเป็นเช่นนั้น อันนี้แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเกิดว่า มีคนสูบบุหรี่อยู่ ตรงมุมนึง โยมอยากเข้าไปอยู่ใกล้ไหมถ้าโยมไม่สูบบุหรี่ ไม่อยากแต่ไม่ได้หมายความว่าคนสูบบุหรี่เป็นคนเลวนะ เรากำลังพูดถึงว่า ถ้าเราเป็นคนสูบบุหรี่เราก็จะอยากไปอยู่ตรงนั้นอาจจะไปอยากไปขอบุหรี่เขาหรือว่าอาจจะไปสูบกับเขาแล้วก็คุยกันใช่ไหม นี่การคบคนเช่นใด แล้วอีกอย่างหนึ่งเคยไหมที่เราเองที่ในฐานะพ่อแม่หรือว่าอาจจะเคยเป็นเด็กเนี่ย เคยมีการเตือนกันว่าอย่าไปคบคนนั้นนะ เห็นเขาสูบบุหรี่ได้ข่าวว่าเขาเสพยา จริงๆโยมอาจจะยังไม่ได้เสพลูกหลานโยมอาจจะยังไม่ได้เสพแต่ห้ามไว้เพราะว่าไม่อยากให้ไปยุ่งถูกไหม เพราะว่าจริงๆอาจจะไม่ได้เราลูกหลานเราหรือตัวเราอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่ว่า มุมมองว่า คบคนเช่นไรก็จะเป็นคนแบบนั้นน่ะ แต่เชื่อไหมว่า จิตของเราเนี่ย จิตที่มันอ่อนแอและไม่ได้รับการฝึกฝนเนี่ย บางทีมันก็ ไหลไปตามกระแส โดยเฉพาะกับเรื่อง พวกกิเลสต่างๆเรื่องความไม่ดีต่างๆมันจะไปง่ายแบบถ้าเพื่อนเรา มีวัยรุ่นชักชวนลูกหลานเราหรือตัวเราเองสมัยตอนเป็นเด็กๆให้ลองเสพดูสิยาเนี่ยดีนะนู่นนี่นั่น เราไม่ได้ฝึกจิตเรา อ่อนแอเราก็อาจจะหลงไปตามอย่างนั้นก็ได้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมีเพื่อน บางคน บางกลุ่ม เขาชวนเราอ่านหนังสือ ถ้าเราไปอ่านกับเขา เรา จิตเราไปทางนี้ เราก็อาจจะเป็นเด็กที่เรียนดีขึ้นได้เอ้าไม่ต้องยกตัวอย่างใครหรอกยกตัวอย่างอาตมาแหละสมัยเด็กๆมันก็ห้องอาตมานี่ก็มีเพื่อนอยู่สองกลุ่มนะ กลุ่มหนึ่งเด็กเรียน กลุ่มหนึ่งก็เด็กเที่ยวเนาะ แต่จริงๆอาตมาก็ อยู่กลางๆอะเนาะอยู่กลางๆไปได้ทั้งสองกลุ่มแหละสมัยก่อนนะ แต่ว่า ก็ลองทั้งสองฝั่งแล้ว แต่ว่า โชคดีหน่อยเราอาจจะมีบุญ ที่เราเลือกเอาฝั่งที่ไปเรียนหนังสือ มันก็จึงเรียนได้ เรียนได้ดีใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดมองในทางกลับกันถ้าเกิดเราไปอยู่ในกลุ่มที่ เที่ยวเตะสูบบุหรี่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ย ขาดเรียนโดดเรียนบ่อยๆเราก็จะอาจเป็นอย่างนั้นได้นะคราวนี้ ก็มาถึงว่า มีพุทธภาษิตบอกว่าผู้ปรารถนาความสุขที่มั่นคง พึงเว้นมิตรชั่วเสีย คบแต่บุคคลสูงสุดจะพึงตั้งอยู่ในโอวาทของท่าน นะ คือสรุปแล้วก็จะบอกว่า ผู้ปรารถนาความสุขที่มั่นคง พึงเว้นมิตรที่ชั่วเสีย ก็ไปถึงอย่างที่อาตมาพูดเมื่อกี้นี้ ก็คือถ้าเกิดเราตัดสินใจว่า เราเว้นเราไม่ไปยุ่งกับกลุ่มที่ พาเราชักนำเราไปในสิ่งที่ไม่ดี นะเราก็จะได้ อยู่กับ สิ่งที่ดีมีความสุขในชีวิตเนี่ยนะ แล้วก็ มีพุทธภาษิต อีกบทหนึ่งบอกว่าบัณฑิตพึงทำความ เป็นเพื่อนกับคนที่ศรัทธามีศีลเป็นที่รักมีปัญญาและเป็นพหูสูตรเพราะการสมาคมกับคนดีเป็นความเจริญ มันไม่ต้องเป็นการอธิบายหรอกนะเพราะว่าพุทธภาษิตนี้ แปลเป็นไทยแล้วก็เข้าใจกันทุกคนจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่เหมือนกับที่พระอาจารย์หมอท่านพูดมาเมื่อกี้นี่แหละให้เลือกคบคน นะเป็นประมาณนี้ คราวนี้ สุดท้ายถามว่าเราจะ ไปทางลบไปทางไม่ดีหรือทางดี ตัวไหนที่มันจะทำให้เราประคองตัวนี้ได้ประคองให้เรา ใช้ชีวิตได้ถูกต้อง มันก็คืออะไร มีใครตอบได้บ้าง สิ่งที่จะทำให้เรา จะไปทางดีหรือทางชั่ว สิ่งที่คุ้มครองเราคืออะไร สติถูกต้องเห็นไหมนักเรียนที่นี่นี่ โอ้ถือว่าโอเคนะนี่ สติ เพราะว่าอะไร สติแปลว่าความระลึกรู้ รู้ว่าเราทำอะไรอยู่ รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว รู้ว่าสิ่งไหนที่เราควรจะเกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้อง สิ่งไหนที่เราควรจะหลีกเล้นหนีห่างเห็นไหม เพราะว่า สติตัวนี้แหละ จะเป็นที่พึ่งของเรา เพราะว่าการที่ไม่มีสติบางครั้งไม่ต้องเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนก็แล้วกัน โยมเนี่ย มาที่นี่มาฟังมาดูฟังธรรมะเนี่ย ได้ดูสติตัวเองไหมเวลา ที่นี่อาหารเยอะมากนะวัดป่านาโพเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องอาหารเลย อาตมามาเนี่ยอาตมาไม่หยิบอย่างอื่นเลยนะอาตมาจะเดินเดินเดินเหมือนจนถึงตรงปลายเพราะอาตมารู้ว่า สลัดที่นี่เด็ดที่สุด แล้วแถมว่าเป็นสลัดสุขภาพด้วยนะอาตมาจะเดิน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 มาจน มาเจอ สลัดแล้วก็จึงได้ตักสลัดมาฉันอันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นบางคนก็อาจจะไม่มีสติเนาะ ตักอันแรกเป็นตะแซบเนาะตักจุ๊บ อันที่สองตักอีกอันที่สาม มองไปทางหน้านี่ก็น่ากินอีกเหมือนกันคือตักทุกอย่างเสร็จแล้วมัน ก็เต็มชาม บางทีชามเดียวก็ไม่พอก็ต้องไปขออีกจานหนึ่งมาใส่ใช่ไหมพอเจอข้างหน้าโอ้จานไม่พอขอหน่อยขอจานเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย แล้วบางทีเราก็ ด้วยความที่เราไม่มีสติเนาะ การไม่มีสติแบบนี้ไม่ได้ว่าเป็นคนไม่ดีนะโยมแต่ว่ามันเป็นอะไรที่เดือดร้อนตัวเองเพราะว่าโยมก็จะต้อง กิน กลัวอายเพื่อนฝูงก็ต้องกินให้มันหมด พอกินไม่หมด โยมก็มานั่งสลึมสลืออยู่ตรงนี้ พอสลึมสลืออยู่ตรงนี้เขาเอากาแฟเย็นมาโยมก็ คิดอีกนะสติโยมอ่ะ โอ้ย กินกาแฟเย็นดีกว่าเดี๋ยวมันจะได้หายง่วง จริงๆมันไม่ใช่กาแฟเย็นนี่แหละเนาะมันง่วงตั้งแต่ตอนนู้นแล้วอะไรก็แก้ไม่หายหรอกว่าถ้าเราไม่มีสติเพราะฉะนั้นพอใส่กาแฟเย็นเข้าไปอีก แต่นี่ก็เต็มเลยแต่เนี่ย รีบจะต้องนั่งฟังดิวก็ต้องไปเข้าห้องน้ำอีกใช่ไหม ใช่ไหม นี่สติของเรามันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับการคบเพื่อนเนี่ยมันเรื่องกับการใช้ชีวิตทั้งหมด เพราะว่าจริงๆพุทธสุภาษิตอีกเหมือนกันบอกว่าสติมโตสัทธาภัททัง คนผู้มีสติมีความเจริญทุกเมื่อจริงไหม ในทางโลกคนที่มีสติ ก็จะรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ชั่วอะไรชั่ว การคบคนดีคนชั่วเป็นยังไงแม้กระทั่งการประกอบสัมมาอาชีวะ เห็นไหม คนไม่มีสติถ้าโดนเกาะไปด้วยความโลภโยมก็จะอยาก ทำอาชีพที่มันโกงเขา เห็นไหมลักขโมยเขาอยากรวยอยากอะไรอย่างนี้ อันนี้ ทำให้เราเดือดร้อนใช่ไหมตำรวจจับแล้วก็ติดคุกเห็นไหมถ้าสติในทางธรรมก็อย่างที่ พระพุทธเจ้าท่านเห็นใช่ไหม เทวทูตทั้งสี่ ท่านเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายเห็นนักบวช ท่านเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายเนี่ย ถ้าเป็นเราเราคือ เห็นเราสลดเฉยๆ เห็นแล้วเราสลดเฉยๆแต่ท่านมีสติท่าน มีจิตใจในทางเบื่อหน่ายต่อโลกการเกิด แล้วท่านไปเห็นนักบวช ท่านก็มีความจิตใจที่โน้มไปในทางที่จะออกบวชใช่ไหมมีสติมันคิดได้ว่า อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำสิ่งไหนถูกต้องสิ่งไหนไม่ถูกต้องใช่ไหมเพราะฉะนั้น ขอให้คือสรุปแล้วนะทั้งหมดทั้งปวงธรรมะนี้ที่บอกว่าคบคนเช่นใดเป็นมิตรและคบคนเช่นใดเขาก็เป็นคนเช่นนั้นเพราะการอยู่ร่วมกันย่อมเป็นเช่นนั้น เราจะไม่เป็นอย่างนี้ เราจะไปในทางที่ดีต่อเมื่อเราเป็นคนมีสติ ทุกคนมีสติอยู่แล้วอาตมาเชื่อว่าที่โยมมานั่งใส่ชุดขาวมาวัดทุกวันพระหรือว่าอาจจะมามากกว่าวันพระ เพราะโยมอยากจะมีสติอยากมีการฝึกฝนการเจริญสติเพื่ออะไร เพื่อเป็นชูชีพ เป็นชูชีพยังไง โยมเคยเห็นเรือซีทานควีนหรือเรือเดินสมุทรระดับโลกไหม เรือใหญ่ขนาดนั้นโอกาสที่มันจะล่มก็ ขึ้นไปอยู่บนนั้นก็ยังอยู่เหมือนกับอยู่บนสนามฟุตบอล หลายสนามด้วยไม่ใช่สนามเดียว บางทีก็แปลกใจใช่ไหมทำไมถึงเรือใหญ่ขนาดนี้ทำไมถึงเอาเรือชูชีพมาแขวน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 ไว้ข้างๆ เพราะว่า เมื่อถึงคราวอับปาง เรือชูชีพเล็กๆนี่แหละจะช่วย ชีวิตเราช่วยพยุงชีวิตเราทำให้เรารอดตายสติก็เช่นกัน สติก็เปรียบเสมือน ชูชีพหรือเรือสำรองเหล่านี้นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนากับญาติโยม ที่ได้มาร่วม ในงาน เสวนาธรรมของการธรรมสัญจรในครั้งนี้ขอให้ บุญกุศล ที่โยมได้ตั้งใจปฏิบัติตั้งใจได้มาสดับรับฟังธรรมะ ขอให้เป็นพลวะปัจจัย ขอให้ส่งผลให้ โยมทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญและได้พบธรรมะ ที่ประเสริฐที่พระพุทธองค์ ได้ทรงได้ค้นพบแล้วในเร็ววันนี้ด้วยเทอญ